สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขทุกคนยินดีต้อนรับเข่าสู่ซอกบาสุปเนดีพี่น้องวันนี้บาสุปจะไปปั้นเข่าต่อยหนองเปาะเนาะเป็นปั้นเข่าอีหน้าทงนะคือพี่น้องเปาะมีหน้าสองทงคือตรงอยู่หน้าตีนบ้านไกลหน้าบาสุปเนี่ยแต่ว่าบาสุปบันน้ไปซอยเนาะหอก่อนบาสุปไปแคมปิ้งนี่แหละก็เลยบไปซอยเหมือนนี้เป็นปั้นหน้าตอนนั้นได้สิไปซอยเป็นอีกพี่น้องหอก่อนน้ำมันเอื้อยเนาะไปซอยเป็นปั้นก้อน กลเต๋อบีรอกอยู่หน้าวาังกอกปากหนึ่งที่ี่รถไปเก้ามุงเลรอพี่น้องเก่ามุ่งสิบสิบมุ่งเป็นกำลังเหลื่มปั่นบาสุกโตไปเดี๋ยวบาสุไปหอดกับพี่แม่เป็นซิฟนาชีผมประจักษ์ <c oughs> นาจะปัน่นเวลาเติบเนาะเอาบางสุไปน้ำเป็นว่าเแล้วบางสุไปให้ลบมาลีพี่น้องมื่อนี่นะ รึมั้ยร่มหนาวบ้านมาซุกหนาวตั้งแต่เดือนสิบเดืนอนพี่น้องต้นเดือนสิบป,ปีนี้หูซื้กว่าหนาวโดนอยู่ทั้งปีกลายนี่บุอค่อยหนาวปไนไหนทั้งเกิดขับสองมือตกเส้ตายได้ขออันนี้แม่น้ำเสโดนเด้อพี่น้องจะบางคนบอกหูเนาะแม่น้ำเสโดน น้ำเริ่มใสแล้วพี่น้องจนเขียวเดียวใสไปนเลยอันนี้บานบ่าฟุกมีสองย้อมเลยพี่น้องปากเซวันมันโยศเขาจะกับมีบานอยู่ในน้ำ นาาี่บ้านมา,นนานส่บาบางเอินบานน้บา,นบา,นบานน้อยบ้านนะ้อยบ้านใหญ่ทุงเสียหน่ะต่ว่าบ้านทางหลังคือกันบ้านน้อยบ้านใหญ่หรือว่าบ้านใต้บ้านเหนือน่ะแถวนี้ก็สิเสียทางคือกันนั่นี่งแถวแถวบ้านใดมีเพื่อนคน ยบน่อยนี่ทั้งนี่บอสาวหลังสาวประมาณสาวปันเข่าไปปันขาเาอันนี่ได้ยับอันนี้แล้ข่าเปน้องที่เพน่งเลือได้ยับคันหัวแล้วเขาไปมีทางเออ โอ้ยโอยอยู่นี่เขามีขวาน้ำเลยหัาขามหน้าซาวปีใหม่เสร็จจะจักเขากะตรงเดี๋ยวเราซุขับรถกันแล้วพี่น้องเราไปทางไหนเดี๋ยวบันไปพี่น้องเออดเลยปั่นจูหน่ายกเกตนี่เนาะ แต่ว่ามันไปขามหนามก็เลยว่าเกิดไก่มันต้องเว้นหนามเดี๋ยวก็ต้องปั่นพอดีคนไล่จู่ก็มาซอยมาปอดเนี่ยอยู่บ้านบริเลหเหยียยางเนาะเียน้องก็เลยว่าเอ้าก็ซอยแล้วปั่นเข่าดีกว่าก็ได้ปีหน้าเขาจะไปซอยอีกจอยมีแต่สีว่างๆ ว่างเลยแหละขันบาเลยเห็ดงังนะน่เห็ดหน้าแส่งสีเพ็ดหน้าแส่งต่อนี่จะซีมีเวลาจะพอนอนะคนไ <c oughs> ล่ดู่บอคนมุมีเลยง่ายมาก พอน,นี้ผัดมาหักต่อมาเลยคนบรายคนบรายกินเอาจะได้จักสอบเลยหน้าเนี้ยเป็นหน้าว่างามพี่นองว่งามันหน้าบ้า,าแต่ว่ามันนำบทถ่วมไปเลยยังเหลืออยู่ สองสี่หกเจ็ดแปดเก้าคนรอมถึงเล็กหน่อยแต่หมูมันจะตีนี่หนาหมอสลัดก็มะสลัดก็มะมอสลัดมอสลัดอ่าเบอร์สุดนเดี๋ยวเอาไปยุ่น เรามีสองกองนีน้องมือ,อนี่แต่นะคองมกองบางควาสิงคือสิดไอ้ซอยบาทเดียวเลย นีพอดีปั้นสองอันเลยแล้วพี่น้องพี่ปั้นของน้องปอแล้วก็ของปลาฟังซิงเลยพอดีเรียนสอบนะครับอันหนึ่งอันหนึ่งร่มดีอยวใช่หรือเปล่าของอะไรร่มลองดาวาสิไรจักสอบเลยกาว่า ตอนปกติไรจักสอบตอนนี้ต่อสามแล้วบรรยาจังนับีถือตอนนี้ได้ลายเติวคำสิงไม่ได้บ้าบอกมอเือเร์ยงนี่เที่ยบแต่ผักซิบหอบแหรอเฮ้ยเห็นแต่ตัวผักตัวผักหาหกเสือแหรอ บกแหละพี่น้องเขามันเป็นเขาหน้าอันนี้เนาะหน้าแถวนี้มันบกคอยง่าขนาะดเลยกาเอากบบระเบิดใส่ปุ๋ยอีเพราะว่าย่านน้าม,มันถ่วมเนาะมันจนพื้นที่น้าถ่วมแล้วพี่น้องแถวนี้นะน้าหน้าปีนะเขาจะบกคอยไใส่ปุ๋ยกันเพราะว่าย่านย่านใส่ไปแล้วมันเสียเป่าขนาะดย่านน้าม,มันถ่วม รถขั้นนี่นี่มันรถคนจากไทยและดิพี่น้องมันคนจากคอนแกนรถคนน้องปอเองนะเนาะคนสือมาคนสือมาลงขึ้นพี่น้องอยู่บ้านกระลังสือมาปีเตมิธนี่แหละกรลังแต่ปัน่นถากเนาะเดี๋ยวก็ได้ปั้นดรอหน้าแซ่งเนี่ยพาบ้านเฮามันอันนี้พี่น้องสือมาอันนั้มันคุมอยู่หรอกคันเข้าดูนะเพราะว่ามันีวมีทั้งหน้า แฟงหน้าปีพี่น้องเลยสื่อเท่าไรวะก็สื่อเท่าไหร่สหรแสนเก่าหนึ่งแสนเก่าหมื่นบาทพี่น้องสื่อรถพลคันนี่มาลงทืง่นลองเบิง้งมันกับคันมันต้องอาศัยรายะยาวเเลยพี่น้องคนทีเห็นทื่นเทอเดียวมันกับเเห็นหรอกคอยคอยปั่นไปแวก็เก็บคาเขาคา,านี้ไปพี่ทางนี่พีจ่จิเก็บคาปั่นเป็นเป็นกระสอบเขาเลวพี่น้องก็คือ เราคว้าไปปั่นให้บ้าทุกบ้าทุกไรหนึ่งลอยสอบาเอากระหายคาปั่นเจ๊สอบเงินบนาะเจ๊กระสอบเนาะบระเดจัยแบบเป็นเงินเนาะที่ฟังไถ่เป็นว่าเป็นเพิ่นเม้นว่าเป็นว่าเออใจเป็นเงินเป็นจำนวนเงินที่อันนั้น่าหนาก็บกไฟมีเลยเนาะรถปั่นแนวนี้นาจนายอยู่ไทยเขาเจ้าใส่รถเกี่ยวเนาะกันผู้ใดบ้านได้ยังใส่อยู่กับคอมเมนต์บอกให้ได้ว่าจ่างคาจ่างแนวไรสมมติว่าเรา ฝันว่าทุกีใจเป็นเขาใข่าร้ายเขาแปหเป็นลายนะได้ข่หน่เขา,าหายหน้อยตามมาดีเขาัวลากแล้วพี่ร้องแล้วแล้วเนาะหนึน่งได้ประมาณหาซกซจับ้ังฉิุทุกเขามันจะ ก็ทุ่มบันไดนะพี่เรางมาเด้กันแล้วว่าแตการเข้าทุ่มแน่นี่ก็สปยากเนะเพราะเรื่องกันเป็นเครื่องน่อย ปิดเครื่องลงแล้วในจักสอบเลยนี่นะเริ่มเบิดใช้เป็นคนนับปาเจ็ดส <73. S 1> ิบสามปาเจ็ดสิบสามคี่ได้รา้ายแถวว่ารายร้ายกว่าหน้าบาทนี่เองหน้าบาทได้เท่าไหร่สามสิบเจ็ดปาติโต กินได้ใจไปเพือนยิเหียหายวันไหนใส่ผู้ไแต่วันนี้นะใส่เยอะบ่ใส่แปดสอบุ่นข้ากูให้เแื่งปั่นตอนนี้ป้าหน้าหน้าอันนี้ไม่เขาหลีบร้านเลยเนาะจ้าจิตถ่วมมาเนี่ยกองเขาหลีบมีแต่เฟืองมีแต่หยาด้วยพี่น้อง หยาได้ลายอันเป็นหน้าบานรุ่นสิงเปื่อยไนแ้วนี่สังเผ็ดเรียบร้อยพี่นอ้องอันนี้รถปั่นนี่จักจักจีนที่จักอะไรสังสังกวน นี่ว oh! bueno ่เป็นคนเงินเป็นตัวเขาคือมันคือเหียอะไรแถะนี่นะมันเต็มบ่ะอ๋อเป้่าเป็นคู่พอดีเปล่าเนี่ย เจ็ดสิบกรสอบสอบหนึ่งประมาณสามสิบกิโลได้คิดหน่อยบางบางสอบกระสิบป,ประมาณสี่สิบขันตอมันนักแนหน้าบานสุงสุด,ร 35, ด,ดรประมาณสามสิบห้าสามสิบหกแต่หันยัดนะขันหันยัดเนี่ยกรประมาณสี่สิบ ไม่ได้ป่ะเสอเหิบสบายสบายว่าฮะอ้สิเป็นเสุีอะไรยมุนแนบอิดุเดีวเาสลัดแป๊บสี่บ่สลัดเขาเล้พี่น้องเอ้ยเด่อ่่าับ ไปเห็นสัญญาไปล้านไม้แล้วบัดน,นี้ไปเข่าหน้าบ่าคำซิงนะบัดน,นี้หน้าเป็นอยู่น้ำกันนี่เดี๋ยวขึ้นเองปั้นล้านนี่เดี๋ยวไปปั้นล้านนั่นต่อว่ากองคนละบอลกันมีเพียงกุล่ะยิ้วเขาไว้บัดน,นี้ กินข้าวเพศจังต่อตัวน,นั้นเนาะตัวประธานคนเนี่ยสายจังได้นี่ยจบประธานคนเนี่ยขัดจ้าเออไม่พี่น้องเท้ามาเป็นขัดจ้าด้วยขนันเท้าทางนี้ขัดจ้าจะปลูกกับขั้วนียวเป็นหลักแล้วพี่น้องขัดจ้าเนี่ยไม่ค่อยได้ปลูกกันเพราะว่ามัไม่ค่อยมีคนกิน เขาปลูกแบบส่วนลายนี่จะปลูกซ้ำออไรซ้ำสองซ้ำต่อเป็นกลุ่มปีแอะไรขนาะว่าเมนูอาหารส่วนลายที่ทางนี้มันบ่ค่อยมีเมนูที่กินกับข้าวเจ้าบรรยายนึ่งเซนแบบขันเวลาเอาเฮ็ดตม้มยำหรือว่าเฮ้ตยต้มยำามมีอว่วะเฮ็ต้มเข้มต้มเข้มหรือว่าไข่พะโล้อะไรพี่หนุ่มจังสีได้หุงเขา่าแล้ว่าบางที่แกงหน่อไม้กับหุงเขา่าอะไรอะไรพี่น้องมันเข้ากันเยอะ ส่วนร้านเป็นอาหารกินกับข้าวเหนียวตำบักของตำ๊บมนะฮู้น่ะนุนนีนะเขาเลยแบบคนลาวส่วนแรกเขาจะก,กินแต่ข้าวเหนียวจะได้โบกแต่ข้าวเหนียวอย่างเดียวตอนนี้ใครเย,ยอะมันสิบกวดแดดเป็นไงทักเมื่อน,นี้ล่มแห้งเด้อพี่น้องล่มแห้งแล้วก็อ่อนเป็นไง

เขาเล่าเกี่ยวเอาพี่นนองมันเป็นเขาเกี่ยวแล้วมันนานๆเรื่องมาหลายนายยุบโอ้ดีแล้ว่ันออกน้าางนี่สบายประเสียจน

nói <Num> nương ok đây là máng này cứ ăn cái thịt tốt kia nỉ mình phạt ra hàng điểm kia nó ตั้งมาเนี่แหละอาการกินข้าวกินข้าวแล้วจึงต่อนะเพราะแล้วพอแล้ว,อลวเอ๊ะงงไม่แต่ใส อยากได้พี่องเด้วย่วงตาม่านนี่หนอม่โกสิซธทีดีกับดฟิตกันจิกหน่อย่าที่ต่อนี่จะเจ็บ่องฮะเขาไปติดของเขาติหน้าจอมไหมหน้าบ้าหมดแล้วมง เบียหาลัะบ่อบ่เบียหาละวะเห็นไปนัังเยอะเหมือนเอาจะเห็จะแปลกเนาะแปลกเผยครับเาืกแปลกร่วงเบียไปนีมาสิกอดเาะกอดเขาะดุอ้องหนใส่ใส่ใลูกเจ้พี่ใหกันก็พอไ่ยอไม่ยิงไม่ยอมกินตออกินตอนไสุดกอนไม่กิน

เออตวนี้เป็นเขาเกี๊ยวเนาะตอนนี้เนาะเครื่องโบราณเนาะข้าเจ้าเดนี่บ้ข้าวเจ้าเปดนไงโอ้ข้าเกือบข้าวเจ้ามาเลยข้าเจ้า

ว่าพรอิ่มหรืว่าสลัดนี่กินหลายตัวน้อยเห็นโอ้เป็นเมาข่างอีกวนี่นะปลาแมข่างอีกโอ้อายุจักปีเด้อเฮ่อ ตัวนี้จักสอบเลยเนาะ้องคือใส่ยู้ตัวนี้น่าจะให้ล่ะทราบไปให้สี่สิบสี่สิบสามเขาเกี่ยวคือใส่หลายอยู่หรอกสะกองมาญ่มันนอตัดน้อยหนึ่งตัดหยาตีเขาเ่ขาเจาะ

ต่อกันไปเหรอไม่มีห่มน,นี่นยู่ห่มใครอยู่กินข้าวกินข้าว,าวพี่น้องเอ้ยแป้งเมื่ก่อนมาอุ่นท่องก่อนถึงไปบันต่อให้มันแล้วอ้อสลัดนี่เห็นแต่ผักแล่นจับซองมาแต่แล่นไปผักโอ้ กินซะนะหมดน้าบรไปดตากเอาวยมากเลยนยางเจะหยุสะดุดะเห็นหมเ้างเห็นไหมโอ้ยมัามจะมีวิตามินบละอกไงวิตามินมันหลาย Boy ừ bói, mama. bơi bói, ma ma bói, mama. Bói bói đen bói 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 đen bói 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 à